สถานีตำรวจภูธรเวียงสระ ภัยออนไลน์ รู้ทันก่อนเป็นเหยื่อ ในยุคดิจิทัลที่เรามีการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีกันอย่างแพร่หลายภัยออนไลน์ จึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรเรียนรู้และตระหนักถึงเพื่อปกป้องตัวเอง และลดความเสี่ยงในการตกเป็นเหยื่อในบทความนี้เราจะพูดถึงภัยออนไลน์ที่พบบ่อยวิธีป้องกันและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้คุณมีความรู้และสามารถเอาตัวรอดในโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย ภัยใกล้ตัวที่คุณต้องรู้ 1. การแฮ็กบัญชีหรือข้อมูลส่วนตัวของคุณอาจนำไปสู่การถูกขโมยเงินข้อมูลส่วนตัวหรือถูกเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลลับ 2. ภัยจากมัลแวร์มัลแวร์เป็นซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อก่อความเสียหายขโมยข้อมูลส่วนตัวหรือควบคุมอุปกรณ์ของคุณทำให้คุณตกเป็นเหยื่อการโจรกรรมข้อมูลหรือถูกบังคับจ่ายค่าไถ่ 3. ภัยจากการหลอกลวงเพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัวเช่นการโทรจากหน่วยงานราชการ หรือการส่งอีเมลหลอกให้คลิกลิงก์ที่เป็นอันตราย วิธีป้องกันภัยออนไลน์ การจัดการบัญชีและข้อมูลส่วนตัว ใช้รหัสผ่านที่แข็งแรงเปลี่ยนรหัสอย่างสม่ำเสมอ และเก็บรักษาข้อมูลส่วนตัวให้ปลอดภัย ตรวจสอบบัญชีและใบเรียกเก็บเงินของคุณเป็นประจำเพื่อค้นหาการใช้งานที่ไม่ปกติ ความระมัดระวังในการใช้งาน อย่ากดลิงก์หรือเปิดไฟล์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือตรวจสอบแหล่งที่มาและความน่าเชื่อถือก่อนเสมอ ใช้ซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสและ firewall ที่ทันสมัยเพื่อปกป้องอุปกรณ์ของคุณ การแจ้งเหตุและแนวทางการตอบสนอง หากตกเป็นเหยื่อให้รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นธนาคารหรือตำรวจ เพื่อดำเนินการป้องกันและเยียวยาโดยเร็ว มีแผนการตอบสนองพร้อมใช้งานในกรณีฉุกเฉิน เพื่อจัดการกับภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที กฎหมายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พรบคอมพิวเตอร์ กฎหมายหลักที่ใช้ในการดำเนินคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ครอบคลุม ถึงการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยมิชอบ การกระทำที่ทำให้เกิดความเสียหาย และการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสร้างความเสียหายต่อสังคม หน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปอท และสำนักงานคณะกรรมการการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช เป็นหน่วยงานหลักที่ให้ความช่วยเหลือ และดำเนินคดีเกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ ก้าวข้ามข้อจำกัด เอาตัวรอดจากภัยออนไลน์ รู้ก่อนเตรียมพร้อม ศึกษาภัยคุกคามออนไลน์ที่อาจเกิดขึ้น เตรียมพร้อมรับมือด้วยวิธีป้องกันที่เหมาะสม ฝึกระมัดระวัง ปฏิบัติตามแนวทางการใช้งานอย่างระมัดระวังอย่างสม่ำเสมอเพื่อลดความเสี่ยงและปกป้องตัวเอง ปฏิบัติตามกฎหมาย ศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องและแจ้งเหตุต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีเมื่อเป็นเหยื่อ ยืนหยัดต่อสู้ หากตกเป็นเหยื่ออย่าท้อแท้ให้ติดตามการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและร่วมมือกับพวกเขา อาวุธสำคัญในการป้องกันตัว ความระมัดระวัง เป็นก้าวแรกสู่ความปลอดภัยออนไลน์ ด้วยการระมัดระวังในการใช้งานอุปกรณ์และแหล่งข้อมูลต่างๆ การจัดการบัญชี ใช้รหัสผ่านที่แข็งแรงและปลอดภัยเพื่อป้องกันการเข้าถึงบัญชีของคุณโดยมิชอบ ซอฟต์แวร์ป้องกัน การติดตั้งและอัปเดตซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสและ firewall เพื่อปกป้องอุปกรณ์ของคุณ แจ้งเหตุ เมื่อตกเป็นเหยื่อให้รีบแจ้งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ช่วยเหลือและดำเนินการ ก้าวต่อไป มอบความปลอดภัยให้ลูกหลาน สร้างความรู้ความเข้าใจ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับภัยออนไลน์ และวิธีป้องกันแก่ครอบครัวและคนรอบข้าง ตั้งกฎกำกับดูแล กำหนดกฎและติดตามตรวจสอบการใช้งานอุปกรณ์ดิจิทัลของครอบครัวเพื่อความปลอดภัย สร้างความตระหนัก ส่งเสริมให้ครอบครัวเห็นความสำคัญ และตระหนักถึงภัยคุกคามออนไลน์อย่างต่อเนื่อง บทสรุป ภัยคุกคาม การแฮ็ก มัลแวร์ การหลอกลวง วิธีป้องกัน จัดการข้อมูลส่วนตัว ระมัดระวังการใช้งาน แจ้งเหตุทันที กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พรบคอมพิวเตอร์ หน่วยงานให้ความช่วยเหลือ การเอาตัวรอด รู้ก่อน เตรียมพร้อม ปฏิบัติตามกฎหมาย ภัยออนไลน์เป็นเรื่องที่ทุกคนควรตระหนัก และเตรียมพร้อมรับมือ ด้วยความระมัดระวัง และการปฏิบัติตามกฎหมายคุณสามารถปกป้องตัวเองครอบครัวและลูกหลานจากภัยคุกคามต่างๆในโลกออนไลน์ได้อย่างมั่นใจ